กราบสวัสดีครับผมกับช่อง Earth Channel นะวันนี้ก็จะเป็นรายการผีสามหน่อแล้วผม โอเค เรื่อยๆเนี่ยผมใส่เนี่ยผมสงสัยอยู่เนี่ยไอ้ของมันมาจากไหนเนี่ย ไม่ชัวร์ มันจะมี โอ้ เดี๋ยวผม เฮ้ยเดินมาเล่นๆเจอหมู่บ้านหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยว่าเฮ้ยเจอหมู่บ้านเจอนะครับ คิดจะไม่เจอก็เจอแต่เจอไม่เจอไม่รู้ไม่ต่างกันนะครับ โอเคผมเจอหมู่บ้านละสวย โอ้โหคนละฟาร์มแถวนี้แล้วกันเนาะไหนทีก็เจอหมู่บ้านนะหมู่บ้านเจอ โอเคอย่าตายก็พอ เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะฟาร์มเนื้อก่อน โอเคผมว่าจะมาสร้างบ้านแถวนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม คงน่าจะโอเคนะครับ โอเคขออนุญาตกินเนื้อกินขนมปังก่อนเพิ่มเลือดก่อนนะครับ โอเค เอาคนดูผมสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะงั้นน่ะไหนทีก็เจอหมู่บ้าน รู้ว่าหมู่บ้านแล้วแหละแต่ว่ามันจะมีของให้ผมเปล่าโอ้โห ขนมปัง8ชิ้นสวยงามหวานเจี๊ยบ พูดอยู่นั่นแหละหวานเจี๊ยบ มันเป็นเนื้อเจอผมนะครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับโอเค save ก่อน save เตียงนอนก่อนเดี๋ยวผมตายก็ไม่ได้มาอยู่นี่ครับ เดี๋ยวหาย ผมหาหมู่บ้านไม่เจอสวยเตียง ผมว่าถึงเวลาอุ้ยน้องมันเก็บแครอทมาผมช่วยเก็บให้ครับ ผมช่วยเก็บให้ครับคุณลุง อุ้ยหมักฝรั่ง โอ้อิ่มเลย อิ่มเลยมาผมว่าผมช่วยแกะให้ครับ ช่วยปล้นครับช่วยปล้น โอเคมา ไปไปไปโหเขาโดนเดี๋ยวผมก็โดนพอดี อิ่มแป้ครับอิ่มแป้ อุ้ย อันนี้คือใหญ่เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยผมไม่เคยเจอหมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้นะครับ ปกติเล่นมานี่มีโอ้โห หมู่บ้านใหญ่จัด เฮ้ยเล่นมา10 กว่าปีผมไม่เคยเจอหมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้นะครับปกตินี่ ไม่ค่อยจะเจอหมู่บ้านแบบโหฬารอย่างนี้นะครับ ส่วนมากผมจะเจอแค่แบบเล็กๆเท่าถ่อไม้อะ แต่ไม่รู้ว่ามันลงติดหรือเปล่านะมดผีไม่แน่ใจนะถ้าลงเจอก่อน มีของป่ะพี่โอ้มีขนมปัง อุ้ยผมรวยขนมปังนะเนี่ย10 ชิ้นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเค ชิวๆ คือตอนแรกผมว่าจะไปสร้างบ้านแหละผมว่ามาปล้นข้าวดีกว่า เอามา เอ๊ะเหมือนจะเย็นแล้วเฮ้ย เออว่ะเย็นแล้วเนี่ยเย็นแล้วเนี่ยผมเอ๊ะอะไร หมู่บ้านใช่ไหมไม่ใช่ผีใช่ไหม โอ้โหอิ่มเลย โอเค โอ้รวยเลยเนี่ย เราก็อยู่หมู่บ้านนั่นแหละแต่ว่าเราก็ปลอดภัยนะจาก สิ่งปลอดร้ายครับ โอเคสวยงาม ไม่รู้ลงติดไหมนะมอดผีอะแต่ว่าผมขออนุญาตลงไปดูก่อน แต่เหมือนจะเงียบนะไม่มีมอดผีแล้วมั้งผมว่า อันนี้ โอ้เอ๊ะเจอทองอย่างนี้เลยเหรอเอาไม่ใช่เจอเหล็ก ไม่ใช่ผมลงติดปะเนี่ยมอดผีนะเอ้ยอะไร อ๋อเคลียร์ตันนะผมไม่ได้กลัวเคลียร์ตันนะปกติ อันนั้นแมวใช่ปะเออแมวนะไม่ได้มีอะไร หาลงมดผีแท้ๆแล้วไม่เจอมดผี ปิดประตูก่อนเลย creeper อย่าเข้ามานะเว้ย อะไรอยู่ข้างนอก เออลงติดครับพี่น้องลงติดลงติด ว่าลงไม่ติดลงติดเว้ย creeper อยู่แถวนี้ไม่น่าเสียวระเบิดวะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง เดี๋ยวชิบหายแล้วเฮ้ย ชิบหายแล้วลงต้องหนีครับต้องหนีมา ขึ้นบนนี้ยังไงล่ะรอดตายแน่ ถ้าเจอหมู่บ้านเฮ้ย พี่ช่วยด้วยพี่ พี่ พี่ช่วยด้วยพี่ พี่สิ่งแปลกปลอมพี่ ช่วยไหมเนี่ยพี่ พี่ชายช่วยไหมเนี่ยพี่ ฆ่ามันเปล่าพี่เออสวยพี่สวยเออ โอ้ยพี่ โอ้โหตายเลยอย่างน้อยก็ผมมีจุด save อุ้ย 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 อืมอืม อืม อืมหมันไส้เลยไอ้กีตันเนี่ยโอ้ แล้วพี่เขาฆ่าไหมเปล่าวะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะเมื่อกี้ กูเสียวจัด งั้นก็ขอจบตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่คือพี่แกอยู่ฝั่งนู้นไงแล้วคือผมลงก็จะโดนสุดต่อสุดต่อเออลงไปอ่ะเล่นๆไงอ่ะ ใครจะลงก็ลงผมไม่ลงครับพี่น้อง ลงขึ้นมันมี พี่จะขึ้นอ่ะ เอาเลยทำเป็นเตี๋ยวขึ้นมามันขึ้นไม่ได้หรอกไอ้ควาย ไอ้ควายขึ้นยังไง ขึ้นไม่ได้ดิไอ้โง่เออมึงอ่ะ ผีหน้าโง่ เยี่ยวผีหน้าโง่ครับคุณผู้ชมผีหน้าโง่ ผีหน้าโง่นะครับมันขึ้นมาหาผมไม่ได้ครับผีหน้าโง่ กินขนมปังโชว์เลย ไม่เคยหวั่น เอาไงเนี่ยผมต้องพาไปไว้เนี่ยอนุชมา ให้ไวเลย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  ล่อมาทางนี้ล่อมาทางนี้ล่อมาทางนี้ ล่อมาทางนี้แล้วมันจะมาหาผมเปล่า ถ้ามันมาก็ต้องโดนอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลย อยู่ไหนวะ เหมือนจะเช้าแล้วแต่ว่า นี่อยู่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 นี่ มาแล้วหนุ่มมาแล้วพี่รออยู่น้อง สู้เปล่าเออสู้เว้ยสู้เว้ย เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเจ้าไอ้หนูสู้แล้วหนูสู้แล้วไปแล้วโอ้ย เออ เอาดิดิดิมันสู้มันสู้มันสู้โอ้ยโอ้ยใครจะแพ้ใครจะแพ้ เอาดิเอาดิผมไม่เกิดนะผมจะดูมันสู้นะผมจะดูมุมนี้ เอาวะเอาวะเอาวะใครจะแพ้โอ้โหเรียบร้อยครับผมก็จบเพียงนี้แล้วผมบ๊ายบาย